เลือกให้หน่อย <laughs> เลือกไม่เป็น
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
เอา โอ้ยลูกละ69เอาให้อยู่ได้วันอาทิตย์นะเอาสองลูก
อันนี้ไม่ได้ถ้าวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้
ชัวร์ปะเนี่ย
ต้องใส่ตู้เย็นประมาณนั้น แต่อันนี้คือพร้อมเลย พร้อมกินเลย
คือเราต้องเลือกพยายามเลือกสีเข้มๆใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือจะเกิน อันนี้คือยังดิบอยู่
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือพร้อมเลย เนี่ย อันนี้คือพร้อมสุกทานเลย อันนี้ก็พร้อมเลย
อ่ะแล้วเราเลือกอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอน่าจะอยู่ได้วันอาทิตย์ปะ
บางทีมันก็อาจจะ ไม่ถึงอ่ะ อันนั้นก็คือบางทีถึงวันอาทิตย์แล้วมันอาจจะแบบเละ เอ้ย ยังดิบอยู่
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยก็คือกำลัง แต่ใส่ตู้เย็นไว้มันก็คือจะไม่เป็นไรไง
โอเคจัดมาจ้ะ โอเค ได้เลย พี่อมว่ามันจะอยู่ได้กี่วัน
ได้ ได้หลายวันเลยเพราะว่าใส่
หรอ เอาสองลูกก็พอแล้วแหละ
อืม สองลูก
สวยอยู่นะ
อืม
ไปดูเครื่องดื่ม
เราไปเจอรีวิวเครื่องดื่มนี้มาจากทวิตเตอร์เลยว่าจะลองสักหน่อย เขาเป็นเครื่องดื่มอัดแก๊สไม่มีแอลกอฮอล์
มา
รสเลมอนเนด
น้องเหมียวเลือกกินมาก ทูน่ากับไก่ ทูน่า ลองดูละกัน อันนี้มันเทริยากิ เอ้ยอันนี้ไง
ใช่โอ้
เห็นมีคนรีวิวกินกับอันนี้เยอะอะ
อืม
งั้นลองอันนี้ดีกว่าคิโคแมนุ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บ
อ๋อมันมีซื้อแซลมอนแบบนี้ว่ะ น่าจะลองได้เข้ากันดี
โอเค จ่ายตังค์
ของเราไม่พอเราเลยต้องมาซื้อของเพิ่ม
ขนมปังเหมือนจะอยู่ด้านนอก พี่เอานี้ก็ได้ วันหมดอายุ
แล้วเราก็ได้เฟรนช์ฟรายมา ได้พริกไทยอันนี้ แล้วก็ได้นมเปรี้ยวมาค่ะ เราสั่งชุดมีดสีน่ารักน่ารักมาสักพักแล้ว วันนี้เลยได้ฤกษ์มาลองแกะใช้ดูค่ะ ภายในเซ็ตเขาจะมีชุดมีดต่างๆ กรรไกร แล้วก็มีเขียงมาให้ด้วย เขามีรอยตำหนิที่เขียงนิดหน่อย แต่เราพอรับได้ค่ะ สีแต่ละชิ้นแบบน่ารักกรุบกริบมาก ตรงปกตามที่สั่งเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็มาลองใช้มีดกันสักหน่อยค่ะ อันนี้เราล้างมีดมาแล้วนะ เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งลิงก์พิกัดที่เราสั่งซื้อมีดชุดนี้ไว้ให้นะคะ เห็นแบบนี้มีดคมใช้ได้เลยค่ะ ตอนแรกเราหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะ ว่ากลัวจะไม่คม เราไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มา เขาบอกว่าอะโวคาโดถ้ามาทานกับโชยุรสชาติเขาจะคล้ายกับกินแซลมอนเลย เราเลยว่าจะลองสักหน่อยค่ะ
ได้อยู่นะ ไม่มันใกล้เคียงจริง
เดี๋ยวเราจะลองแบบทานกับโชยุ แล้วตามด้วยโรยพริกไทยดูค่ะ รสชาติเขาก็แปลกๆดี แต่ว่าโดยรวมได้อยู่นะคะ เรามาหั่นของเตรียมทำมื้อนี้กันต่อ รอบหน้าเราคงต้องขอแก้ตัวใหม่ ขอไปศึกษาวิธีการหั่นอะโวคาโดแบบสวยงามก่อนนะคะ เราไปล้างมีดแล้วก็มาบั้งไส้กรอกต่อค่ะ เราบั้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอหั่นเตรียมของเสร็จ ก็ได้เวลามาใช้แล้วก็รีวิวเครื่องปิ้งขนมปังอเนกประสงค์แบบเต็มๆ ที่ unbox จากคลิปก่อนค่ะ และด้วยความที่ตัวเครื่องเขาเขียนเป็นภาษาจีนล้วนเลย เราเลยต้องใช้แอป Google Translate ในการช่วยแปล แอปเขาก็มีแปลตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก็ทำให้พอเดาได้บ้างค่ะว่าปุ่มไหนคืออะไร ด้านนี้เขาจะเป็นฝั่งปิ้งขนมปัง เราใช้แอปแปลมาได้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดหรือยังไงอะค่ะ คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะคะ ส่วนตรงหมุนๆเขาจะเป็นที่ปรับระดับความร้อน การทำงานของเครื่องเขาจะแยกระหว่างฝั่งปิ้งขนมปังและฝั่งทอดค่ะ และด้วยความที่เครื่องเขาเป็นปลั๊กสามขาเอียงแบบประเทศจีน เราเลยต้องนำตัวแปลงอะแดปเตอร์มาต่อก่อนการเริ่มใช้งานค่ะ มาเริ่มปิ้งขนมปังกันเลยค่ะ พอกดตัวหย่อนขนมปังลงมาสุด ไฟปุ่มยกเลิกเขาจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ แล้วเราก็มาปรับระดับความร้อนค่ะ เราลองเทสกดเป็นปุ่มตัวแรกอบด้านเดียวก่อน ระหว่างรอเราก็แอบไปปรับระดับเป็นเบอร์ 5 เพราะเราชอบแบบกรอบๆหน่อย ปรากฏว่าเรารอไปสักพักหนึ่ง เครื่องไม่เด้งขนมปังเอง เราก็สงสัยว่านานจัง เลยกดปุ่มยกเลิก ปรากฏว่าไหม้แล้วหนึ่ง ไหม้แล้วสอง ต้องเริ่มใหม่เลยค่ะงานนี้ คราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นกดปุ่มอุ่นอันที่2 แล้วก็รอสักพักค่ะ รอบนี้เครื่องปิ้งเด้งขนมปังออกมาอัตโนมัติแล้ว เราปิ้งขนมปังลงไปอีกรอบ คราวนี้ขนมปังกรอบกำลังดีเลยค่ะ ไม่ไหม้แล้ว
มาทอดไข่กันต่อค่ะ ด้วยความเด๋อของเรา เราเข้าใจว่าต้องวางถาดอันนี้ก่อน แล้วค่อยวางกระทะลงไป แต่จริงๆแล้วเขาคือถาดวางต้มไข่นะคะ เราใส่น้ำมันลงไป รอสักพัก น้ำมันก็ยังไม่ร้อนสักทีค่ะ เราเลยมาตั้งไฟใหม่ คราวนี้เราวางกระทะลงไปเลย ไม่นานกระทะก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ จริงๆแล้วเครื่องนี้สามารถปิ้งขนมปัง และทำฝั่งทอดไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ตัวเครื่องฝั่งทอดเมื่อความร้อนได้ที่ประมาณนึง เขาจะตัดไฟอัตโนมัติ และจะค่อยๆร้อนขึ้นมาเองอีกครั้ง เรามาลองใช้เครื่องทอดไร้น้ำมันต่อ ที่เรา unbox จากคลิปที่แล้ว ขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราใช้หม้อทอด อาจจะมีงงๆหน่อยนะคะ เราเซตอุณหภูมิที่ 180 องศา ตอนแรกเราตั้งเวลาไว้ 10 นาที แล้วเพิ่มเวลาอีกนิดหน่อยจนไส้กรอกสุกและกรอบค่ะ สิ่งที่เราชอบของเครื่องรุ่นนี้ก็คือ สามารถมองเห็นอาหารขณะทำได้เลยค่ะ มาทำเฟรนช์ฟรายกันต่อค่ะ เรากดปุ่มเมนู และหมุนตั้งค่าไปที่เฟรนช์ฟราย เซตอุณหภูมิที่ 180 องศา และเซตเวลารวมๆแล้วประมาณ 16 นาทีค่ะ ใส่เลมอนลงไปสักหน่อยเพิ่มความสดชื่น
อืม อร่อย เขาจะออกแบบหอมๆแบบสดชื่น
อันนี้เราไปแช่ฟรีซนมเปรี้ยวใส่แม่พิมพ์น้องหมีที่ unbox มา เลยได้โอกาสลองซะเลย แต่ดันใจร้อนไปหน่อย แล้วบวกกับความหิวแล้ว น้องเลยละลายแล้วก็ไม่แข็งตัวดีค่ะ มาแกะดูกันค่ะว่าน้องหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
ควาย
หูน้องเขาแบ่งเบาๆเลยค่ะ แต่ก็ยังคงความน่ารักอยู่นะคะ พอมาอยู่ในแก้วแล้วอ่ะ เพิ่มความน่ารักให้เครื่องดื่มไปเลยค่ะ
รสชาติก็แบบเปรี้ยวขึ้นแล้วก็แบบ แปลกๆแต่ว่ามันเอาโอเคขึ้นนะ อืมสดชื่น
เรามีวาซาบิเหลืออยู่ในตู้เย็น เลยว่าจะมาลองทานกับอะโวคาโดซะเลย
เหมือนแซลมอนเข้าไปใหญ่
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เปิดแจ้งเตือนกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย